สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ชื่อโลอิกครับ
ครับ ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุ20 ปีครับ
20 ปีนะครับ
ครับผม
เรียนขับรถอยู่ที่ไหนครับ
ที่สถาบันสอนขับรถอีซี่ฮะ
ครับลูกศิษย์ครู
ครูตั้มครับ
โอเคครับพร้อมไหม
พร้อมครับ
พร้อมนะครับนะครับ ท่าสอบใบขับขี่นะครับ1 2 3ต่อเนื่องเลยนะครับพร้อมไปเลยครับ ครับ น้อง โลอิสนะครับใช้นิสสันมาร์ช นะครับ เปิดให้สัญญาณไฟเลี้ยวถูกต้องนะครับ ท่าที่1จอดรถเทียบขนานขอบฟุตบาทห่างไม่เกิน25 เซนนะครับ รถจะต้องไม่ไปแตะสัมผัสกับขอบฟุตบาทนะครับและต้องเหยียบอยู่บนเส้น ครับซึ่งน้องทำได้ดีนะครับ ครับโอเคนะครับ ท่าที่2เลยครับ ท่าที่2เดินหน้าถอยหลัง ซองตรงนะครับ กฎกติกามารยาทของท่านี้ก็คือเดินหน้าจนท้ายรถพ้นเสาต้นสุดท้ายนะครับนะครับ แล้วหยุดรถนะครับ เสร็จแล้วถอย นะครับถอยหลัง ครับระหว่างที่เดินหน้าและถอยหลังนะครับ ส่วนใดส่วนหนึ่งของรถจะต้องไม่สัมผัสกับเสาไม่ชนเสานะครับและห้ามหยุด นะครับ ยังทำได้ดีนะครับหน้ารถ พ้นแนวเสาถึงหยุดรถโอเคดีครับ ครับ ท่าที่3คือ ถ้าถอยหลังเข้าจอดพื้นที่ว่างทางด้านซ้ายแล้วออกนะครับ ท่าสอบ นะครับ จะมีทั้งหมด3ท่าด้วยกันนะครับ ครับให้สัญญาณไฟเลี้ยวมาถูกต้องนะครับ สำหรับท่านใดสนใจนะครับอยากจะเรียน ขับรถนะครับ รู้ถึงกฎจราจรที่ถูกต้องนะครับขับรถ ได้อย่างถูกต้องนะครับสนใจติดต่อได้ที่สถาบันสอนขับรถอีซี่นะครับ 021753288 021753299 นะครับ ครับ โอเคนะครับ โอเคครับเรียบร้อยดีมากครับครับขอบคุณมากครับ
ครับ
ครับ